บรรยากาศการชั่งน้ำหนัก The Fighter World Boxing ครับ นัดปฐมฤกษ์นัดแรกเลยครับที่จะทำการแข่งขันทางช่อง Workpoint นะฮะนี่ขึ้นไปเหยียบตาชั่งเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ ก้องฟ้า CPF ครับ ดีกรีแชมป์ WBC เอเชียครับ Continental รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์เหยียบตาชั่ง น่าจะผ่านแล้วครับต่อไปคนนี้เป็นแชมป์ครับ จอมโวกอศักดิ์ลำพูน ป้องกันแชมป์รุ่น ฟลายเวท 112 ปอนด์ครับ ของ WBA เอเชีย โดยมีโปรโมเตอร์คุณเอียงทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์ครับ ชี้นิ้วอยู่นั่นนะฮะ มันอกมั่นใจ ด้านซ้ายก็คือคุณหมอจิรศักดิ์อวกาศจักรวาลครับ ส่วนคนที่ใส่แว่นใส่สูทนั่นเป็นประธาน WBA เอเชียครับ ผ่านเรียบร้อยครับเป็นงานป้องกันแชมป์ คนนี้ครับเจ้าหนูมหัศจรรย์ ดีกรีแชมป์ WBA เอเชีย ชกอุ่นเครื่องนะครับ ขึ้นมาเหยียบตาชั่งเรียบร้อยแล้วจะชกกัน 145 ปอนด์นะครับนอบรอบ 6 ยกครับ ส่วนคู่ชกของเขา ก็คือเอกวีมวยไทยยิมครับอดีตแชมป์ WBC เอเชีย รุ่นพี่ ผ่านนะครับ 145 ปอนด์ ต่อไปเป็น
ดัง
ดังลูกเจ้าพ่อลงต้ม
ใช่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ เจอกับเพชรสยามเพชรปตอนะครับ ขึ้นไปเหยียบตาชั่งนี่คือดังครับ ในน้ำหนัก 118 ปอนด์ แบนตัมเวทผ่านครับ เพชรสยามเพชรปตอครับน้ำหนักเดียวกัน สบายสบายฮะโปรโมเตอร์บอกสบายสบาย แบนตัมเวท 118 ปอนด์ครับ รายการนี้ครับได้รับความร่วมมือจากโปรโมเตอร์พันธมิตรนะครับ คุณแทนเทเลคอมนะฮะ ยืนข้างๆ คุณเอียงทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์นะครับนี่แหละครับเป็นโปรโมเตอร์ WBA เอเชียอีกท่านหนึ่ง เป็นการจับมือทำงานร่วมกัน นักมวยในสังกัดของเขาครับก็คือเก่งแทนเทเลคอม จะทำการชิงแชมป์ว่าง WBA เอเชียรุ่นไลท์ฟลายเวท 108 ปอนด์ครับขึ้นเหยียบตาชั่งเรียบร้อยแล้ว ผ่านนะครับ ส่วนคู่ชกของเขาก็คือกิตติเดชหิรัญยสุขครับ เป็นนักมวยที่อยู่ในการฟิตซ้อมของครูหนึ่งฉัตรชัยสาสกุล นะฮะที่ยืนอยู่ข้างๆ ใส่เสื้อสีดำ มีรูปช้างแดงๆนั่นแหละฮะนั่นคือครูหนึ่งนะครับดูแล กิตติเดชมานะครับก็หมายมั่นปั้นมือครับ หมายมั่นปั้นมือเหมือนกัน นะฮะต้องไว้ลาย นะครับ ต่อไปครับเป็น3แทนเทเลคอมครับอันนี้ชกอุ่นเครื่องธรรมดา นะครับนี่ฮะถอดกางเกงเรียบร้อยแล้ว ที่ใส่แมสนะครับที่ใส่แมสอยู่เนี่ยนะครับ เหยียบตาชั่งเรียบร้อยครับ น้ำหนัก แบนตัมเวท118 ปอนด์ครับชกอุ่นเครื่องกับภูผาบ็อกซิ่งยิมครับหรือเจ้าป๊อกป๊อก
เมื่อก่อนสั่งครับผมอ่ะ
ต่อน้ำหนักให้ครับไว้หนวดต่อน้ำหนักให้ครับ ผ่านนะแบนตัมเวท118 ปอนด์ มีสักขีพยานนะครับในการ
เป็นอย่างนี้นะครับ
ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์นั่นก็ยืนอยู่นั่นครับ
คอมวยสากล
คือ อาจารย์เฉลิมประหยัดทรัพย์ครับ
ในวันพรุ่งนี้
เป็น Location Committee นะครับประจำประเทศไทยด้วย
สดทางเวิร์พอยต์ช่อง 23 นะฮะเวิร์คพอยต์นะครับเวิร์คพอยต์ช่อง 23 นะฮะ
นี่คู่ประกอบรายการครับ เป็นมวยดาวรุ่งรุ่นใหม่
ของเสี่ยเอี้ยงนะฮะทวีสินเหล่า
นะครับเป็นมวยในสังกัดของคุณแทมเทเลคอมครับ
นะครับมวยมีทั้งหมด 5 คู่ด้วยกันนะครับคู่แรกแสงอาทิตย์กับเอกวี คู่ที่2 มีป้องกันแชมป์
ครับ
WBA เอเชียรุ่น
นักมวยทุกคนครับทำน้ำหนักมาดีฮะชั่งทีเดียวผ่านหมดแล้วครับพรุ่งนี้พร้อมที่จะทำการแข่งขัน
คู่3นี่ดังลูกเจ้าพ่อลงต้มกับเพชรสยามเพชรปตอ คู่ที่4เป็นการชิงแชมป์ WBA เอเชียรุ่นไลท์ไฟเวท
ดู
ชื่ออะไรในเพจอะ
108 ปอนด์นะฮะเก่งแทนเทเลคอมกับกิตติเดชเกศรันสุข
แชมป์ ผมติดตามอยู่นะ
ติดตามหน่อยนะ
คู่ที่5นี่ก็
ล่าสุดนี่ศรีสะเกษซ้อมอยู่
นะครับ ศรีสะเกษทอง <laughs> ครับหมื่นละ
คนดูเยอะนะ
ทั้งหมดในผ่าน
คือชื่อเขาขายได้ด้วยไง
ที่เรียบร้อยนะครับ
ชื่อเขาขายได้
ดีแล้วที่แชมป์ขยับผมชอบ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่เดียวเราจะตามไปคุยกับเสี่ยเฮี้ยง
นี่ครับ นักพากย์ครับแห่งวงการมวยสากลพี่ช้าง PR ครับนี่ครับ
ยินดีครับที่ได้เจอกับแฟนแชมป์นะฮะ
ครับ กูรูครับนี่สุดยอดกูรูคนหนึ่งครับในวงการมวยโลก
ดีใจครับดีใจ
ครับ
มีโอกาสเจอแฟนแชมป์ติดตามดูนะครับ ขอติดตามมวยสากลไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
มีคุณภพธรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไว้ใจได้ ปล่อยข่าวอะไรตลอด
ฮะ นี่เป็นรุ่นพี่นะครับในวงการมวยโลกครับ ที่ผมนับถือคนหนึ่งฮะปรึกษาหารือได้ครับของจริงฮะ ของจริงของจริง
เชิญสัมภาษณ์
ครับ เจอ ก้องฟ้า CPF ครับก่อนจะมาชั่งน้ำหนัก ไว้ผมยาวๆอย่างนี้ฮะ ไม่ต้องลดน้ำหนักเยอะแยะเลย112 ปอนด์บอกสบายๆ ดูนะครับ แชมป์ WBC เอเชีย คอนติเนนตัลครับ115 ปอนด์ บอกว่าต่อย112 ปอนด์สบายๆฮะเนี่ยนักเกงน้ำเงินครับนี่ถ่ายรูป โปรโมทกันก่อนครับ คู่เอกของรายการพรุ่งนี้ครับ ดูกันชัดครับดูกันชัด เนื้อตัวรูปร่าง ไม่ต่างกันเลยครับ ความสูงในมุมที่เรายืนนี้ จอมโวอาจจะดูสูงไปหน่อยครับเพราะว่าเขาใส่รองเท้าผ้าใบฮะ แต่ในความเป็นจริงน่าจะเท่าๆกัน นี่ฮะ มารยาทดีฮะ นี่นะฮะ ใส่รองเท้าผ้าใบครับทำให้ดูสูงคิดว่าตัวเท่ากันครับบาดหัวตัวเท่า สัดส่วนไม่ต่างกันเลยครับ คนหนึ่งชกมวยอาชีพมายาวนานครับคือเกงน้ำเงินอีกเกงแดงนั่นชกมวยสากลติดทีมชาติมาก่อนแล้วก็มาเอาดีทางมวยสากลครับ
ไปเหรอไปดิพี่หมูไปดิ
<laughs>
ได้รับความสนใจจาก บุคคลวงการมวยสื่อมวลชนพอสมควรนะทั้งที่ทางเข้าของเดอะบาซ่านั้นเขามีการตรวจ ATK อย่างเข้มงวดนะครับ ไม่ได้ให้เข้าทุกคนนะครับ นี่ฮะ นี่บรรยากาศ ได้รับความสนใจนะครับพอสมควรเลย เอาละครับเดี๋ยวหลังจากนี้มาจะสัมภาษณ์นักมวยเป็นรายคนนะครับ ว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง คุยกับจอมโวก่อน จอมโวอ่ะ
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองหลังจากที่เราเคยชิงครั้งหนึ่งแล้วเนาะตอนนั้นนี่พลาดท่าเนาะ
ครับผม ครับผม
พลาดท่าให้กับใครนะ
อ่า
จอมโหดปะ
ไม่ครับเอเลียนเดลซาครับ
ให้กับ อ๋อเออจำได้เลยแล้วก็เราก็มาได้เข็มขัดแชมป์เส้นนี้112 ปอนด์
ครับผม
อันนี้เป็นครั้งที่สองครั้งแรกป้องกันแชมป์กับใคร
เพชรสยามครับ
เพชรสยามตอนนั้นน็อกไหม
ไม่น็อกครับครบ10 ยกครับผม
อ๋อคะแนนเนาะไฟต์นี้เป็นไงบ้างน้องเตรียมตัวยังไง
ก็เตรียมตัวมาดีครับ
ฟิตซ้อมมาดี
ก็ ซ้อมอยู่ค่ายกาแล็กซี่ครับ
อ๋อใครที่ค่ายกาแล็กซี่
ครับผมซ้อมกับครูนันครับ
อ๋อก้องฟ้านี่เคยเจอกันยัง
ครูนันตัวเรือ ไม่เคยครับ
เคยเห็นฟอร์มเขาไหม
เคยครับเคยดูในแต่ใน YouTube อะครับ
อ๋อเป็นไงบ้างน้อง
ก็ใช้ได้นะครับ
ใช้ได้เลยใช่ไหมมีอะไรที่เราหนักใจไหมกับก้องฟ้าเนี่ย
ไม่มีนะครับเพราะว่าเราทำงานกับโค้ชมาดีครับผมแค่ทางมา
อืมครับผม จอมโวอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ปีนี้30ครับ ครับผม
30ก็ถือว่า เรายังไปได้อยู่
ได้ครับ
นะฮะ ก็ไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะไป
ครับผม
จอมโว ไฟนี้ไปแล้วเนี่ย เรามีโอกาสที่จะขึ้นชิงเข็มขัดแชมป์
ก็ต้องดู
คุยกับเสียงยัง
ต้องรอดูฟอร์มก่อนครับดูฟอร์มว่าวัน พรุ่งนี้จะผ่านสวยงามหรือเปล่าน็อกหรือเปล่าอย่างเงี้ยต้องรอโปรโมเตอร์อีกทีหนึ่งครับผม
อ๋อ ครับครับครับ ต้องรอพิกัดไหนที่เราตั้งเป้าไว้
112ครับ
112
ตอนนี้อยู่รองแชมป์อันดับ5แล้วใช่ไหม
เอ้ย
อันดับ 8ครับ
WBA ฮะ
อันดับ8 ครับ
เอ้า
อันดับ
เข้า ranking แล้วนี่
8 โอ้โหเข้านานแล้วพี่
โอ้ยอันดับจาก9เป็น8ตอนนี้ก็เข้าแล้วก็เราก็มีสิทธิ์โอกาสที่จะได้ชิงแชมป์
จาก9 ไป8
ครับผม
ใครเป็นแชมป์อยู่ตอนนี้รู้ป่ะ
มวยยูเคนะครับไอ
อ๋อยูเครน
ใครนะเดี๋ยว
สมมตินะถ้าเกิดผ่านไฟต์นี้ไปแล้วเรามีโอกาสได้ชิงแชมป์เนี่ยคิดว่าน่าจะได้แชมป์กลับมาไหม
ครับได้ครับ
มีโอกาสนะถึงตอนนี้เราพร้อมที่จะขึ้นชิงแชมป์ยัง
มีครับ พร้อมครับ
พร้อมใช่ไหม นี่แหละครับผมโอ้น่าอุ่นใจนะฮะอ่ะจอมโวฝากแฟนมวยติดตามหน่อยน้องอยู่จังหวัดไหนนะ
ครับผม จอมโวกศักดิ์ลำพูนนะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับพรุ่งนี้ต่อยคู่2เป็นคู่เอกนะครับ ครับผม
จังหวัดไหนน้องอยู่จังหวัดไหน
อยู่เชียงรายครับ
อยู่เชียงรายเอาพูดเป็นภาษาเหนือได้ไหมอ่ะ
ครับผมก็ขอ กำลังใจจากพ่อแม่ติมอง เจียงไฮ้นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับเอาคุณหมอถามคุณหมอนิดนึงคุณหมอจากการตรวจร่างกายทุกคนแล้วนี่เป็นไงบ้างครับคุณหมอนายแพทย์ธีรศักดิ์บุภาชาติ
ครับผม
คนนี้คือนายแพทย์มวยเลยนะฮะผมนี่ฮะมีมวยที่ไหนไปที่นั่นนะครับ
ครับ
จากการตรวจร่างกายของนักมวยคู่จอมโวกับก้องฟ้าเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
ร่างกายดีมากครับกล้ามเนื้อแข็งแรงมากเลย
อ๋อสองคนเลย
นะฮะ ดูแล้วทั้งข้อทั้งอะไร
ครับ
แข็งแรงมากๆ กับความดันก็โอเคเลย
ปกติใช่ไหมฮะชีพจรอะไรทุกอย่าง
ครับ ดีฮะสมบูรณ์เต็มที่ทุกคนครับ
อ๋อทุกอย่าง ครับผมแล้วอีกคู่หนึ่งที่ชิงแชมป์108 ปอนด์เนี่ยเก่งกับกิตติเดชเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
ฮะก็ส่วนใหญ่ภาพโดยรวมร่างกายนักมวยสมบูรณ์ทุกคน
อ๋อ
ฮะสมบูรณ์ทุกคน
อ๋อครับผม
เหมือนกับซ้อมมาดีแล้วอ่ะครับบ้างเถอะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ครับคุณหมอ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะฝากนักมวยยังไงบ้างในขณะที่โรคโควิดนี่มันมีลองโควิดด้วย คือนักมวยหลายคนก็มีก็ติดโควิดอย่างเงี้ยเราอยากจะให้นักมวยเขาปฏิบัติตัวยังไงฮะ
ก็ทุกคนก็ต้องระวังตัวกันหมดนะครับ
อ๋อ
ไม่เว้นแต่นักมวยหรือว่าคนทั่วไป
ครับ
นะฮะ ก็ตามที่เขากำหนดไว้พวกสคบ
ครับ
คือใส่แมสล้างมือ
ครับ
จะฉีดวัคซีนตามที่เขากำหนดอะไรประมาณนั้นครับ
ครับอย่างล่าสุดเนี่ย นักมวยที่เป็นโควิดหายจากโควิดแล้วขึ้นชกล่าสุดนี่ปราบศึกเนี่ยพอลงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะหายใจไม่ค่อยออกเนี่ยคือมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องปอด
มีส่วนฮะเพราะถุงลม ในปอดนี่มีถุงลมเล็กๆเยอะมันอาจจะไปรัด
อ๋อ ครับ
การแลกเปลี่ยนออกซิเจนมันจะน้อยลงเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือพยายามออกกำลังกายให้ปอดมันขยาย
ครับ ครับผม
ฮะว่ายน้ำมั่งอะไรบ้างวิ่งมั่งอะไรนะฮะให้ปอดขยาย
คือนักมวยเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ไหมฮะคล้ายคล้ายกับหายใจไม่ออกเนี้ย
มี
มีโอกาสเหมือนกัน
ส่วน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือทุกคนเนี่ย
ทำให้เหนื่อยง่าย
จะต้องทำยังไงครับคุณหมอ คือจะต้องปฏิบัติตัวยังไงหมายถึงว่าคนคือเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นโควิดกลับมาเนี่ยก็ต้องฟิตซ้อมแล้วก็ขึ้นชก
ครับ ใช่
คือถ้าเกิดไม่อยากให้มันมีปัญหาแบบค่อนข้างที่ใหญ่หลวงเลยนะ
ครับ ครับ
เราต้องทำยังไงครับคุณหมอหรือว่าให้ซ้อมไม่ถึงหรือ
ซ้อมไม่ถึงไงถูกแล้วซ้อมไม่ถึงเหมือนปกติแหละครับครับซ้อมไม่ถึง
อ๋อ ครับผมครับผม
ครับ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับคุณหมอ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ธีรศักดิ์บุภาชาตินะครับ
ครับ
ไปทุกงานนะเนี่ยดังที่สุดในวงการแล้วครับวงการมวยเนี่ยครับต้องท่านนี้เลย นะฮะมาคนนี้ครับมาคนนี้ครับ
เห็นฟอร์มก้องฟ้าแล้วเขาเป็นมวยสากลอาชีพที่มีประสบการณ์มากมาย กังวลอะไรไหมครับตรงนี้
ก็ไม่กังวลนะครับเพราะว่า
ไม่กังวล
เรามี
มีทีเด็ดอยู่แล้ว
โปรโมเตอร์
ถ้าจะพูดอะไรกับน้องเขาก่อนขึ้นเวทีพรุ่งนี้อยากจะพูดอะไรกับน้องเขา
อันนี้ขอ อยากให้น้องทำเต็มที่ครับผมมัน
คิดว่าครบยกไหม
ต้องดูครับดูบนเวที
ต้องดู ก้องฟ้าคิดว่าครบยกไหม
<laughs> ไม่อยากครบครับ
ไม่อยากครบเอาเฮียโปรโมเตอร์มองว่าครบยกไหมคู่นี้
ถ้าพูดอย่างเป็นกลางจริงก็ผมมองว่าครบยก แต่จะเป็นครบยกที่สนุกตื่นเต้น
ครับ
นะครับผมว่านักมวยทั้งสองคน มีดีคนละอย่างนะพรุ่งนี้ใครเอาอย่างที่ตัวเองถนัดที่สุด
ครับ
ออกมาใช้ได้ก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะ
ครับ เอาละครับเฮียใกล้ถึงไฟต์สำคัญแล้วมีอะไรพูดกับน้องๆนักมวยสองคนที่จะชกกันวันพรุ่งนี้ไหมครับเฮีย
ก็ อย่างแรกต้องขอบคุณทางเพ <clears throat> ชรยินดีก่อนนะครับที่อุตส่าห์ ให้ก้องฟ้ามาชกในแบบนี้อย่างที่รู้ว่า มวยสากลในประเทศไทยเนี่ยไฟท์แบบนี้ไม่ค่อยมีนะไฟท์แบบนี้ไม่ค่อยมีนะครับก็ให้น้องๆทั้งสองคนไก่ ให้น้องๆสองคนทำเต็มที่นะครับทำให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ เป็นคู่มวยที่สนุกนะครับ แค่นี้ทำให้เต็มที่ครับผม
ครับก้องฟ้าพูดอะไรกับแฟนมวยแล้วก็กับโปรโมเตอร์และผู้ชกหน่อย
ก็ขอบคุณโปรโมเตอร์ครับที่ ได้มาชกในศึก The Fighter Thailand
TL The Fighter World Boxing
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผม
สนุกแน่นอนครับ
ครับจอมโวฝากแฟนมวยนิดนึง
ครับผมครับ สวัสดีครับผมจอมโว ก.ศักดิ์ลำพูนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพรุ่งนี้มันแน่นอนครับ
ครับสุดท้ายโปรโมเตอร์ครับฝากอะไรถึงแฟนมวยนิดนึงครับ
นะครับพรุ่งนี้ครับอย่าลืมครับ Workpoint ช่อง 23 เริ่มตั้งแต่บ่าย 2 โมงนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับติดตามได้ช่องทาง Facebook The Fighter Thailand แล้วก็ YouTube TL Boxing Promotion พรุ่งนี้ครับผมเจอกันครับ
ครับผม
นี่แหละครับเป็นคู่เดือดที่แฟนมวยสากลทั้งประเทศไทยรอคอยวันพรุ่งนี้ครับเวิร์คพอยท์ทีวีถ่ายทอดสดรอติดตามครับจบแบบไหนจบอย่างไรใครน็อกใครเข็มขัดจะอยู่ที่เอวใครรอติดตามขอบคุณทั้งสามท่านครับผม
ครับขอบคุณครับครับ
แสงอาทิตย์มาสัมภาษณ์หน่อย น้อง
อะไรนะเฮีย
ความพร้อมสมบูรณ์อยู่แล้วแหละ
ครับ
นะครับมองคู่ชกเป็นยังไงรุ่นพี่เอกวี
เก๋าเก๋ากว่าเยอะว่าง่ายๆครับใช่ครับเพราะว่าพี่เขามีประสบการณ์มากกว่าผมเยอะครับ ก็ จะเต็มร่างกายไปสู้อะครับผมก็ไฟต์นี้เต็มร่างกายมาสู้เลย
ครับ ครั้งนี้ยังชกธรรมดาไม่ได้ป้องกันแชมป์อะไร
ครับไฟต์นี้อุ่นเครื่อง6 ยกครับผม
แล้วมีโปรแกรมที่จะไปป้องกันแชมป์ไหม
เดือนหน้าครับ วันที่4
4 มิถุนา
ครับผม
กับ คู่ชกใคร
ฟิลิปปินส์ครับผมยังไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้
ครับ
นี่คือการที่นำนักมวยต่างชาติมาเจอกับเรา
ใช่ครับ
ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ครั้งที่2 ครับผม
ครั้งที่สองผ่านมาได้น็อกมาหลายคนเลย
ครับ
นะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ 18 ปีครับผม
นะเจ้าของฉายาเจ้าหนูมหัศจรรย์
ครับ
ฉายานี้มีความคิดเห็นยังไงครับที่แฟนๆมอบให้เรา
ก็
ดีใจครับดีใจครับ
เขาว่าไงก็ตามนั้นเลยครับผมเพราะว่า เราก็ทำเต็มที่ครับในอาชีพของเราก็ตั้งใจซ้อมทำให้เต็มที่ครับผม
ไฟนี้ก็
ครับไฟต์นี้เก็บตัวที่ไหนครับ
ว่าจริงๆ
ซ้อมที่ค่ายมวยลูกสังดินครับผม
ถ้าใครตาม
ที่บ้านเลย
อ๋อ ครับ
จริงๆ
ครับ
ก็มีพวกพี่ๆน้องๆช่วยติวให้
พี่แดงค่อนข้างจะคุยกัน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีอดีตแชมป์โลกคนไหนมาช่วยดูบ้างไหมครับ
มันพอจะมีอะไรที่ทำร่วมกันได้บ้าง
ก็มีเด่น900,000ครับผมเด่น 92ครับคนเดิมครับแล้วก็มีพี่ชายช่วยลงนวมมั่นฟ้ากาแล็กซี่ครับผมแล้วก็เพชรสุยาสิงห์วังชาครับผม
คนเดิม
เพื่อทำให้รายการ
ครับแล้วพ่อกับแม่คอยให้กำลังใจครับข้างๆครับ
ภาพ พี่แดงก็ตอบ
ครับโอเคฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ก็เลยกลายเป็นรายการนี้
ฝากแฟนมวยทุกท่านครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันพรุ่งนี้จะทำให้เต็มที่และดีที่สุดครับผม
ครับขอบคุณครับเจ้าหนูมหัศจรรย์
ถ้าใคร
ครับ
ครับแสงอาทิตย์ลูกไฟกองดินครับ
ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวไปกันต่อครับ
อย่างที่สุดท้ายทางโซเชียลนะ
ใช่ครับก็ ทาง Workpoint เนี่ย ให้เวลาถ่ายทอดสดมา1ชั่วโมง45นาที นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะต้องไปต่อทางเพจ Facebook The Fighter Thailand ก็อย่างที่ทำกันมาโดยตลอดนะครับ แต่อย่างที่รู้ว่าพรุ่งนี้มันมีมวยชิงแชมป์ป้องกันแชมป์เนี่ยถึง2คู่ แล้วก็ยังมีมวยประกอบอีก4คู่เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย6คู่ เป็นไปได้ยากมากที่จะถ่ายทอดทางทีวีได้ทั้งหมด นะครับยังไงก็ฝากแฟนมวยติดตามทางทีวีก่อนแล้วผมเชื่อแน่ว่าหลังจากนั้นก็คือ ได้ไปติดตามกันทางออนไลน์ต่อแน่นอน
แล้วความมั่นใจ วิเคราะห์คู่เอกนะครับ
โอ้โห เอาจริงผมนี่ ใช้คำว่าตั้งแต่จัดมวยมานี่ไฟนี้ถือว่า กังวลต้องใช้คำว่ากังวลนะค่อนข้างกังวลเยอะเยอะที่สุดเพราะว่ารู้ว่ามันเป็นไฟที่สูสีจริงๆนะครับสูสีจริงๆแล้วก็ จะพูดยังไงดีอ่ะแต่ผมก็มีความมั่นใจนะว่าจอมโวน่าจะชนะได้ แล้วก็ตอนนี้จอมโวขึ้นมาสู่ถึงอันดับ7แล้วนะครับถ้าใครติดตาม แล้วก็ถ้าชนะไฟนี้ผมว่าก้าวกระโดดนะ ผมว่าขึ้น top 5 แน่ๆนะครับแล้วก็ อย่างที่รู้ว่าแชมป์ในรุ่น 112 เนี่ยคืออาเดมดาราเคียนเป็นชาวยูเครน ซึ่งตอนนี้เขาไม่สามารถชกได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจอมโวชนะไฟนี้ขึ้น top 5 โอกาสชิง interim มีแน่นอน นะครับผมว่ามันจะเป็นก้าวกระโดดเลยแหละของทางจอมโวเพราะฉะนั้นก็ อยากให้แฟนมวยติดตามครับไฟนี้ผมว่าสนุกจริงๆอ่ะเพราะนักมวยทั้งสองคนสูสีกันมากจริงๆ
เริ่มกี่โมงครับพรุ่งนี้
เริ่มบ่าย 2 โมงครับสตาร์ทบ่าย 2 โมงทางช่องเวิร์คพอยท์ครับ23
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณเลี้ยงถามอีกนิดนึงครับ
ครับผมครับพี่
รายการมีต่อไป ทุกวันเสาร์
ใช่ครับต่อไปนี้ก็จะมีเป็นเสาร์ต้นเดือน นะครับทุกวันเสาร์แรกของทุกเดือนนะครับทางช่อง Workpoint เนี่ยครับ
ครับแล้วก็ พรุ่งนี้ทำการแข่งขันนัดต่อไปเดือนมิถุนาครับรายการ
ใช่มิถุนาก็
วางคู่มวยไว้บ้างยังครับ
ใช่ครับตรงกับวันที่4มิถุนาก็คืออีกแค่4สัปดาห์ถัดไป
ครับ
นะครับทีนี้แสงอาทิตย์จะกลับมาชกเป็นคู่เอกละ
ครับ
นะครับเจอกับนักมวยฟิลิปปินส์ผมเพิ่งชื่อได้มาเมื่อวานแป๊บนึงนะ
มอนตาน่า
ชื่ออะไรวะ แอลโมเทรยา
ป้องกันแชมป์ด้วย
ป้องกันแชมป์140 ปอนด์
ของแสงอาทิตย์
ของแสงอาทิตย์ใช่ครับแล้วก็เดือนหน้าก็จะมีธีรชัยมาอุ่นเครื่อง
ครับ ครับ
6 ยก
ครับ
ใช่ครับแล้วก็มี อีกคนหนึ่งที่เพิ่ง turn ไฟต์นี้ไฟต์แรกคือไทยสจเปียกอุทัย
อ๋อ
ครับไทยสจเปียกอุทัยก็จะไม่เห็นเขาว่าเขาจะไม่ชกมวยไทยละ
ครับ
ก็จะผันมาชกมวยสากลก็จะชกเดือนหน้าเป็นไฟต์แรก นะครับแล้วก็ยังมีสแตมอีกสแตมเกียรตินิวัฒน์ถ้าใครจำได้
จำได้
อดีตแชมป์ interim
ครับ
แล้วก็ไปบวชนะครับไปบวชมา3
ของแกล็กซี่ ครับ
ปีกว่า แล้วก็ตอนนี้ออกมาละเขาซ้อมที่ค่ายกาแล็กซี่เรียบร้อย
ครับ
ก็จะมาชกประเดิมในไฟต์หน้าด้วยเช่นกัน น้ำหนัก นะครับผมน้ำหนักตอนนี้วางไว้118 ปอนด์วางไว้ 118 ปอนด์
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนหน้ามวยก็แน่นละแล้วก็คิวของนักมวยทุกคนต่อไปนี้พอ เราคาดว่าโควิดคงจะไม่มาสามารถจะมาทำให้มันสะดุดได้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปมันก็จะกลับมาจัดทุกเดือนละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนักมวยทุกคน ก็จะเรียงคิวกันมาชิงแชมป์ป้องกันแชมป์อะไรอย่างเงี้ยกันยาวๆแล้วครับสำหรับปีนี้
ครับ โอเคครับขอบคุณครับคุณเอียงครับทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สรุปที่เอาเรื่องนี้เดือนละครั้งนะ
ได้โอเค
เรื่องละครั้งเดี๋ยว
ถ้าเดือนละครั้งได้ โทรหาผมอยู่เชียงใหม่เฮ้ยยังเดือนละครั้งโอเค
สรุป